ขอบคุณค่ะ
มีเด็กน้อยด้วยน่ารักเชียว
ทยอยออกมารับข้าว
อ่ะร้องเลย อ่ะไม่ร้องแล้วอ่ะร้องเลย ร้องสิ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะอาจจะพอกหน้าหนาไปนิดหนึ่งนะคะกันแดดเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะและวันนี้อ่าก็มีพี่ๆนะคะมา ได้เลี้ยงขนมเด็กนะคะเดี๋ยวน้ำจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะก็เป็น อ่า พี่ชายน้ำเนาะที่ทำงานในเมืองนะคะแล้วก็เอาเพื่อนๆเขามาเลี้ยงเด็กๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอ่าเขาเลี้ยงอะไรเด็กๆบ้างไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นเด็กๆในหมู่บ้านนะทุกคนมารับบริจาคนะคะเขาก็จะเอาอ่ามีข้าวสารเนาะ นี่ นี่ก็จะมีข้าวสารนะ ห่อเล็กๆนี่ก็จะเป็นพวกพี่ๆที่มาบริจาคกับข้าวนะนี่ ก็จะมีข้าวสารแล้วก็ขนมให้เด็กๆนิดๆหน่อยๆนะคะประมาณนี้เลย
น้องน้องน้องท้องเลยน้องคนเล็ก วันนี้ของวันไหนนี่ของวัน ยินดี ยิ้มให้พี่หน่อย บ๊ายบาย
นี่นะคะมีเด็กน้อยด้วยน่ารักเชียว
ทยอยออกมารับข้าว บ๊ายบายไง
บ๊ายบายมาจากไหนจ๊ะ
มาจากไหนคะวันนี้มาจากตลาดค่ะวันนี้มาจากราชบุรีค่ะ
ราชบุรีอ๋ออันนี้ พี่ๆจากราชบุรีมา
ใช่ค่ะ
แจกของให้ที่นี่เนาะก็จะมีข้าวสารแล้วก็ ขนมเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน
ของวันเกิดนู่นเลยค่ะ
อ๋อวันนี้วันเกิดก็เลยมาแจกของนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพี่สะใภ้น้ำเองเนาะก็พาพี่ๆเพื่อนๆเขามา แจกของให้เด็กๆนะคะ คนแจกก็มีความสุขเลยนะทุกคนคนแจกเขาก็จะมีความสุขเนาะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพี่ท่านหนึ่งนะคะเขาก็ได้มาเลี้ยงขนมให้เด็กๆเนาะ
ขอบคุณค่ะ
น้องมูมู อันอันนี้ก็จะเป็นพี่ชายน้ำเองนะที่พาพี่ๆเพื่อนๆเขามาบริจาคของนะคะ ทุกคนมาเลี้ยงให้กับเด็กๆเนาะแล้วก็เอาข้าวสารมาให้อ่ากับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะนี่แหละ อ่ะร้องเลย เอาไม่ร้องแล้วอ่ะร้องเลย ร้องสิ นี่มีเด็กน้อยมากันเยอะแยะเลย คนนี้ตาบวมเชียวเป็นอะไร
ตาแดง
ตาแดงเหรอตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยนี่มองใหญ่เลย
อันนั้นชอบ
น้องครับได้อะไรบ้าง
ฮะ
ได้อะไรบ้าง
ขนมกับน้
ขนมแค่นี้ใช่ไหม พี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเลี้ยงอาหารเด็กที่นี่ก็เลี้ยงได้นะคะ วันนี้อ่าน้องมูมูของเราหนีไปแล้วหนีไปนู่นละก็ก็มาบริจาคกันได้นะคะ นี่ พี่ๆเขาก็น่ารักกันทุกคนเลยนู่นเลยเนาะ นี่ได้มะม่วงมันมาด้วยถุงหนึ่งทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าลูกใหญ่ไหม โอ้ยลูกลูกใหญ่
ก็ดีก็ให้
โอ้ยลูกใหญ่มาก
วันนี้มันเล็กอยู่เมื่อก่อนลูก
นี่ ลูกเบ้อเร่อเลย นี่
ให้พี่แหลนลูกหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวก็
นี่ไป
เอากับหนูก็ได้
เออใช่ครับ
ตุ๊กตาเหลือ แล้วแถวสองหนูยืนยืนนั่งในก่อนก็ได้อ่ะมา
สองอยู่ด้านในก่อนก็ได้
นี่ค่ะอาจจะสลับกันเนาะสลับกันคนละตัวนะลูกแบ่งกันนะเบลแจกแม่มาช่วยแจกด้วยก็ได้ค่ะ ไม่ทันแล้ว ใช่อ่ะ ไปแล้วไม่ทันแล้วแม่มาช่วยแจกไอ้ตัวเล็กตัวเล็กก็พวงกุญแจไปด้วยแล้วก็อ่ะ ไอ้น้องไอ้น้องไป เอาผู้ชายไปผู้ใหญ่เป็นข้าวป่ะพี่เป็นข้าวพี่อ่ะเป็นข้าว
ผู้ใหญ่เป็นข้าว
อ๋อเนี่ยข้าวสองถุงลูก
เอาแบบนี้ถุงแบบนี้ลูกเอาถุงแบบนี้ก่อน
อันเร็วจะได้ไม่ร้อนค่ะ อ่า ตัวเล็กๆสลับกันบ้างเนาะ
เดี๋ยวจะเอาตุ๊กตาให้เด็กน้อย
ครับครับครับ ครับว่าครับ
อ๋อมีการแลกเปลี่ยนด้วยอ่ะ
ครับ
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 ครับก่อน ครับ ไปไหนแล้วอ่ะเอา เอาตอนนี้มีการแย่งตุ๊กตากันแล้วนะทุกคน
อีกคนเอาตัวไหน
อีกคนอยากได้ Care Bear อีกคนไม่ยอมเอาไอ้ตัวเนี้ยเอาไปไหนแล้วอ่ะ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ยอมให้นะ ตัวเล็กแต่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อันนั้นก็ลบมือคืนเรื่อยๆสิ
หนึ่งสอง
ตอนนี้ก็รับมอบให้กับชาวบ้านนะทุกคนที่เหลือนะคะ ทุกคนเลยค่ะ
วันนี้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับยูทูบเบอร์
อ่ะอันนี้พวกพี่มาจากไอ้นี้กันหมดเลยใช่ไหมคะราชบุรี
ราชบุรีค่ะใช่ค่ะ
หมดเลยทุกคนนะโอเคก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่เลยทุกคนข้าวสารก็ค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเนาะพวกพี่ๆเขาก็เก็บไว้เพื่อให้เราอ่าแจกให้กับชาวบ้านที่เหลือนะคะคนที่ยังไม่ได้เนาะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาเนาะที่มาอ่าเลี้ยงขนมเด็กแล้วก็เอาข้าวสารมาให้ผู้ใหญ่นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะนะผู้ใหญ่ใจดีมาบริจาคให้เราอย่างนี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย